สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ช่วงนี้เราก็ห่างหายกันไปนานนะ เพราะช่วงนี้เรางานเยอะ แล้วก็ไม่สบาย แฟนเราก็ไม่สบายด้วยนะคะ เราก็มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องของฝรั่ง เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ฟังจากปากตัวฝรั่งผู้ชายเองเลยนะคะ ก็คือสนิทกันมาซื้อของที่ร้าน เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาเนี่ยมีผู้หญิงไทย ไม่เคยรู้เลยนะ ว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาเล่าให้เราฟัง เขาก็เหมือนกับเขา เห็นเราเป็นผู้หญิงไทยเนาะเขาก็อยากคุยอยากเล่าอยากระบายว่าอย่างนั้น ทีนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ย คบหาดูใจกับผู้หญิงไทยที่อยู่ประเทศไทย แต่ผู้หญิงไทยคนนี้เขามีงานมีการทำที่ดีอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะมีฐานะ อันนี้คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็รักเขาก็ชอบนี่แหละ เขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้เดือนละ 15,000 บาทนะคะ แล้วเวลาที่เขา มีช่วงพักร้อนเขาก็จะเดินทางไปเมืองไทย ไปเที่ยวไปอะไรกันอย่างเงี้ยประมาณ 1 เดือนนะคะ ผู้ชายเขาก็จะไปไปมามาว่าอย่างนั้น แต่ว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเคยได้คุยกับผู้หญิงไทยคนนี้ว่า เธออยากมาอยู่ต่างประเทศไหม อยากมาใช้ชีวิตร่วมกันไหม ทางผู้หญิงเนี่ยเขาก็ตอบทันควันเลยว่าเขาน่ะมีงานมีการที่ดี เขาเนี่ยไม่อยากจะมาอยู่ต่างประเทศ เขาไม่ชอบอากาศหนาว เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ให้ผู้ชายคนนี้นะ ส่งเงินทุกเดือนทุกเดือน อันนี้ตอนแรกกับผู้หญิงเล่าแบบนี้นะ ต่อมาเนี่ยก็คือ เงินเนี่ย มันแลกได้น้อย นะคะ เงินที่ผู้หญิงคนนี้เขาได้รับเนี่ย มันก็เลยลดน้อยลงไปด้วย ต่อมาผู้หญิงก็ขอตังค์เพิ่มอีก ก็คือขอเนี่ยประมาณ 50,000 บาท ผู้ชายก็ส่งให้ไป ต่อมาก็ขออีก 100,000 บาทนะ ผู้ชายก็ส่งให้ไป ทีนี้ผู้ชายก็เลยถามว่าเธอเอาเงินไปให้ครอบครัวเธอ ก็ไหนเธอบอกว่าพ่อแม่พี่น้องเธอที่เมืองไทยเนี่ยก็คือมีฐานะ แล้วเธอเองก็มี เงินเดือน มากพอ เพราะเธอมีงานมีการทำที่ดี ตอนหลังๆมาก็คือส่งเยอะมาก ผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินของประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือมันแลกได้น้อยจะส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงที่เมืองไทย100,000 50,000แล้วไหนเงินเดือนทุกเดือนอีกมันก็คือมันไม่พออ่ะทุกคน เขาก็ไม่สบายใจเนาะ เขาไม่สบายใจมากๆเราก็เลยบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยยังไง จะไปบอกให้เขาเลิกกันมันก็ไม่ใช่ธุระของเรา เขาก็เลยถามแล้วว่ามันเยอะไหมที่ฉันส่งให้อะเราบอกว่าเยอะมากนะเธอเป็นผู้ชายที่ใจดีมากแล้วเธอก็ส่งเงินให้เขาเยอะมาก เพราะว่าเขาอยู่ทางนี้ก็คือเขาก็ต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านกับธนาคารผ่อนรถ ก็คือทำงานหนักมากอ่ะมันก็แล้วช่วงปีหลังๆมาเนี่ยก็คือเงินมันแลกได้น้อยเขาก็ไม่ไหวจริงๆก็คือเรื่องทั้งหมดน่ะเขาเอามาปรึกษาเรา แต่เราเนี่ย ก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงไทยเราก็ได้แต่รับฟัง นะ เขาก็หายไปประมาณ2 ปี ทีนี้เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรเขามาซื้อของเฉยๆแต่เขาไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังหรอก ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ก็มากินอาหารมากินแฮมเบอร์เกอร์เขาก็เลยถามแล้วว่าเฮ้ยเธอมีเวลาว่างไหมว่าฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง เราก็เลยบอกมีอะไรล่ะเธอเป็นยังไงบ้างชีวิตเธอสบายดีไหมแล้วเธอตกลงกับผู้หญิงไทยคนนั้นมันโอเคไหมมันตกล่องป่องชิ้นกันไหมเขาจะย้ายกลับมาอยู่ ต่างประเทศกับเธอไหมเราก็ถามเนาะเขาบอกไม่ ฉันเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาตัวพ่อแห่งวงการ <laughs> เราก็เลยบอกเธอเอาไปปรึกษาใครวะ เขาบอกเอาไปปรึกษาคนที่เขา จะช่วยฉันได้ฉันก็ไประบายเขาฟังเพื่อนฉันคนเนี้ยเขาก็เลยแนะนำฉัน เขาแนะนำให้ฉันรู้จักผู้หญิงไทยหนึ่งคนที่สามารถอยู่ที่ต่างประเทศได้แล้วก็เป็นแม่หม้ายมีลูกติดหนึ่งคนเป็นลูกชายวัย10 ขวบ เขาสามารถที่จะขับรถได้มีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็มีความรับผิดชอบเขาอยู่คนเดียวเลี้ยงลูกไว้10 ขวบ เขาก็เลยพามาแนะนำให้ ฉันรู้จัก ฉันก็เลยลองคบหาดูใจกับเขาได้1 ปีแต่ว่า1 ปีเนี่ยฉันก็ยังส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงทางเมืองไทยอยู่นะฉันยังไม่ได้บอกเขาหรอก แต่ฉันมีแผนการเอาไว้ว่า ฉันจะคบผู้หญิงไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศที่มีลูกติดเนี่ยอย่างจริงจังและฉันจะเลิกส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงไทยคนนั้นที่เมืองไทย แล้วเราบอกว่าเธอคิดดีแล้วเหรอเธอยังไงเหรอเขาบอกปริชาติฉันไม่สามารถที่จะส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงไทยคนนั้นได้อีกแล้วเพราะว่าเงินตอนนี้มันก็แลกได้น้อยฉันเองฉันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มมากขึ้นในต่างแดน แล้วถ้าเกิดเขาตัดสินใจที่จะย้ายกลับมาอยู่กับฉันที่ประเทศนอร์เวย์ฉันก็จะไม่เอาเพราะว่ามันจะต้องเสียเงินค่าเดินเรื่องค่าเอกสารค่าตั๋วเครื่องบินและก็อะไรอีกมากมายหลายอย่าง แต่ถ้าฉันเลือกผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยคือเขาอยู่ที่นี่ได้แล้วฉันไม่ต้องเสียเงินฉันไม่ต้องอะไรเลยคือฉันสามารถที่จะศึกษาดูใจเขาไปได้ แต่ฉันคิดว่า ฉันเลี้ยงผู้หญิงไทยที่อยู่ประเทศไทยได้ ฉันคิดว่าฉันจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ย นะมาใช้จ่ายกับผู้หญิงที่อยู่ ที่ต่างประเทศดีกว่า เพราะว่าฉันไม่อยากจะเหยียบเรือสองแคมฉันจะต้องเลือกทางใดทางไหนทางหนึ่งที่ฉันคิดว่ามันสะดวกและทำให้ฉันมีความสุข ฉันคิดว่าฉันจะเลือกคบผู้หญิงไทยคนนี้แหละที่อยู่ในต่างแดนปีหน้า ฉันก็จะไม่ไปเมืองไทยแต่ฉันจะสะสางเรื่องราวกับผู้หญิงไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยให้รู้เรื่องคือตัดขาดบอกเขาไปเลยว่ามีใหม่แล้วและไม่ส่งเงิน เขาจะใช้เงินตรงเนี้ยกับผู้หญิงที่มีลูกติดที่อยู่ต่างประเทศด้วยการปีหน้า พักร้อนก็คือเขาจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ผู้หญิงไทยคนนี้แล้วก็ลูกชายเดินทางไปพักผ่อนที่ สเปนเพราะว่ามันนั่งเครื่องไม่ไกลแล้วก็ มีอากาศที่ร้อนเหมือนกับประเทศไทยเลยไม่ต้องนั่งเครื่องไกลประหยัดเงินและผู้หญิงไทยคนเนี้ยเขาก็ทำงานได้ด้วยเราก็เลยถามว่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างล่ะไปชาติเขาดีนะเขาทำกับข้าวให้ฉันกินเขาไม่เคยพูดเรื่องเงินอะไรกับฉันเลย แต่ฉันก็ให้เขาใช้เพราะเขามีลูกเล็กและต้องจ่ายค่าเช่าบ้านในตอนที่ฉันคบกันเนี่ย ฉันก็เลยบอกว่ามันสิ้นเปลืองถ้าฉันจะเหยียบเรือสองแคมฉันต้องเลือกทางไหนทางหนึ่ง เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ เราจะเล่าให้ฟังนะการหาผัวฝรั่งมันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วฝรั่งเขาก็ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเห็นไหมฝรั่งคนเนี้ยก็คือมีฝรั่งด้วยกันนี่แหละเขาจะคุยกันว่ามึงจะไปเอาทำไมผู้หญิงไทยที่อยู่ที่เมืองไทย มันต้องเสียเงินเสิร์กเรื่องเสิร์กเอกสารซื้อค่าตั๋วเครื่องบินอะไรมากมายนี่เดี๋ยวกูติดต่อให้มึงนี่ผู้หญิงไทยคนนี้ดีด้วย มีลูกติดหนึ่งคนไม่เป็นไรแล้วก็ช่วยเขาเลี้ยง เพื่อนแนะนำและเขาเองเขาก็ชอบด้วยนะเพราะว่ามันไม่ต้อง อะไรมากมายเพราะว่าผู้หญิงไทยที่เขาอยู่ที่นี่ได้นานๆเนี่ยเขาจะรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของต่างชาติได้ดีคือมันไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะมันง่ายที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน นะตกลงผู้ชายคนนี้เขาก็ฉลาด เขาก็ทิ้งไปเลยผู้หญิงไทยคนนั้นบอกเลิกบอกอะไรไม่ส่งเงินนะแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้ นะคะ ทุกคน เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆ ที่เราจะเล่าให้ฟังเนาะเราก็หวังว่าคลิปของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์ขึ้นนะคะ บางทีเนี่ย เราอยู่ในต่างแดนเนี่ย ค่าใช้จ่ายในต่างแดนมันก็สูงมากพออยู่แล้ว การที่เราจะส่งเสียเลี้ยงดูใครสักคนที่เมืองไทยจำนวนเงินมากๆเนี่ยก็คือมันยากแล้วนะคะ เราก็จบคลิปแล้วนะคะ เราจะต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ